มีคำถามจากทางบ้านถามมาอีกแล้วครับว่ารถวิ่งแล้วควันขาว รถยนต์มีสองอย่างควันสามอย่าง ควันขาวควันดำ และควันเจือจางแทบมองไม่เห็นมีสามควันเพราะฉะนั้น ถ้ารถของท่านมีควันขาวส่วนมากแล้วจะเป็นรถยนต์ที่มีอายุใช้งานค่อนข้างมาก หรือ รถยนต์ที่เพิ่งซ่อมมาแต่ซ่อมไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะพูดถึงรถที่มีควันขาว ส่วนมากแล้ว ระบบที่ ทำงานผิดพลาดก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงผสมกับน้ำมันหล่อลื่นผสมกันแล้วเกิดการเผาไหม้ แล้วในจังหวะอัดเนี่ยเอ้ยในจังหวะระเบิดเนี่ยลูกสูบกวาด หรือว่าดันไอเสียนะออกทางลิ้นไอเสียออกไปทางท่อไอเสียทำให้ควันขาวได้ นั่นมีผลทำให้รถคนของท่านไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสิ้นเปลืองน้ำมัน หล่อลื่นทำให้ท่านเติมน้ำมันเช็คระยะน้ำมันเช็คน้ำมันหล่อลื่นอยู่ประจำ นั้นสาเหตุ ที่น้ำมันไอ้ที่ควันขาวคือหนึ่ง แหวนกวาดน้ำมันตาย สอง กระบอกสูบหลวมหรือสึกหรอมาก สามก่อแหวนไม่ถูกต้อง ข้อที่สี่ ที่ทั่วไปเรียกว่า ยางหมวกวาล์ว คือหมวกวาล์วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง เนี่ยวาล์ว รถยนต์ทุกคันจะมีวาล์วเพราะฉะนั้น ระหว่างห้องเผาไหม้และ ส่วนที่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย จะแยกจากกันดังนั้นตัวที่แยกออกจากกันก็จะมีซีลอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยสวมอยู่ในอยู่ในฝาสูบ เวลาเครื่องยนต์ทำงานวาล์วก็ทำงานขึ้นลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ตัวที่กันไม่ให้ น้ำมันเครื่องไหลเข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้ก็อันหนึ่งก็คือ ยางหมวกวาล์วหรือซีล วาล์วนั่นเอง ถ้าท่าน พบปัญหานี้ ก็ บางรุ่นหรือแทบจะทุกรุ่นสามารถเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องยกฝาสูบออกมาสามารถเปลี่ยนได้เลย บน ฝาสูบแบบนี้ เพียงแต่ท่านถอดเพลาออกมาเนี่ย ถอดเพลาออกมา แต่ว่าวิธีการเนี่ยก็ต้องทำด้วยผู้ชำนาญงาน ก็ การที่จะทำเปลี่ยนซีลยางซีลวาล์วสามารถทำบนฝาสูบได้แต่เป็นการแต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังผู้จากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นถึงจะทำได้ เพราะว่าจะประหยัดเวลาประหยัดเงิน นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับเมื่อพบเจอควันขาวเมื่อไหร่ก็ไปตรวจสอบสิ่งที่ผมพูดให้ฟังอ่ะอีกข้อหนึ่งแต่ว่าข้อนี้เป็นไปได้ยากคือเติมน้ำมันเบนเอเติมน้ำมันเครื่องมากเกินไป อันนี้ เป็นได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากเจ้าของรถจะเติมตามที่กำหนดไว้ให้คือขีดบนสุด ก็เท่านั้นเองครับ ก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีขวัญและกำลังใจอัดคลิปให้ท่านดมให้ท่านชม <laughs> ต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ